ไม่ใช่วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
มา ถ่ายไอ ที่
ไหนโชว์ให้แม่ดูสิ
คอค่ะ
อ๋อ อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
ใส่คอค่ะ
อ๋อ ใส่คอ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ นยาทำอะไรอยู่คะ นยา นยาไม่สนใจเลย นยาจะมุดกระเป๋าเดินทาง
แกะไม่ได้อ่ะ แกะไม่ได้อ่ะแม่
หรอ มาแม่ช่วยไหม อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ Yada
ใส่คอค่ะ
ใส่คอ ใส่คอช่วยอะไรลูก ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยว่า อะไรนะแม่ จำไม่ได้
ฝุ่นใช่ไหม ตอนนี้ที่กรุงเทพอ่ะ มีอะไรนะคะ
ฝุ่นค่ะ
มีฝุ่น มีเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก อันตรายไหม
ไม่จะอะไร
ไหนแม่ขอดูซิมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ มีอันนี้ ให้แม่ช่วยไหมคะ ไหน เราต้องดึงตรงนี้ค่ะ เราต้องดึงออก โอเค แกะเลย เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่ง ดึงทางนี้ค่ะ แล้วก็แกะสายข้างหลังออก ได้จับไว้นะ เดี๋ยวแม่หมุนให้ แล้วทีนี้ก็ ใส่เลยค่ะ มันช่วยเรื่องอะไรนะ
ฝุ่นค่ะ
ฝุ่น อุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างคะ ไหนแม่ดูซิเขามีอะไรให้บ้าง มีสายชาร์จ แล้วนี่อะไรเอ่ย ฮะ อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไง ลูกแม่
อ๋อ เอาไว้ต่อ ชาร์จเหรอ ใช่ เป็นที่ชาร์จ แล้วก็มีสายชาร์จให้
มีอะไร
แล้วก็มีที่ reset เนาะ
มีอะไร
แล้วก็มีใบรับประกันให้
อ๋อ
มีใบรับประกัน
เปิดได้แล้ว เปิดได้เลย
นะคะ โอเคค่ะ ไหนใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ อากาศสดชื่น ใส่กลับด้านอีกต่างหาก อ๋อ ถอดอย่างนี้แล้วก็ใส่ มันเป็นแม่เหล็กใช่ไหม ถอดง่ายใส่ง่าย อันตรายนะเนี่ย เด็กจะทำอาหารไหมเอ่ย
ไม่หายเก็บเอาไว้ไหน
แล้วมันใส่ง่ายใช่ไหม เด็กจะได้ไม่ใส่ยากเนาะ เวลาเด็กต้องใส่เอง
ถ้ามันเป็นอัญญามันจะสีอะไรอ่ะ ถ้ามันเป็นอัญญามันจะสีอะไรอ่ะ
สีดำของผู้ใหญ่ไงคะ
ถ้า
มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ของผู้ใหญ่ อันนี้ของเด็ก
ของเด็กสีได้
ใช่
ง่ายแค่นี้เดียว
ง่ายแค่นิดเดียว อันนั้นทำไม่ได้ค่ะนายา อันนี้ที่ม้วนผมของแม่ ที่ม้วนผมของแม่ค่ะ
ปล่อยมันแกะมันลอกแล้วอ่ะ
รื้อของแม่กันหมดเลยสนุก โอเค บายบายก่อน เดี๋ยวใส่แล้วเป็นยังไงสดชื่นขึ้นไหม เดี๋ยวมาดูกันเนาะ